ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ iGo Casting TV กันนะครับ วันนี้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ก็นี่คือเกมเก่าแก่ที่เคย cast ไปหลายเดือนที่แล้ว แต่ตอนนี้ได้กลับมา cast ใหม่ ต้องดู ไม่ดูเดี๋ยวพลาดนะครับ โอเคครับ กด play ไปเลยครับ เซิร์ฟเงียบเอยสนใจครับทำ303ไว้นะครับ Create new world มาว่า create นะครับ ไม่ใช่ create new world พ่อตายยังไม่อยู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านครับ จะให้อยู่ที่ป้าแสงเหรอครับ create จุดๆๆไม่ค่ะ เครื่องของผมมันจะแหลกมาก ถ้าเล่นตอนกลางคืน สร้างเดเอ้ยเดี๋ยวผมขอตัดไปแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย หว่าจะได้สักทีเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง แกลเลอรี่นี่ โอเค คลิปดีที่ยังไม่ stop โอเค กว่าจะได้กดเป็นปีเป็นชาติเป็นแสน ผมจะไม่ตั้งชื่ออะไรนะครับ normal ถ้า normal ครับ ผมเล่น hard ผมเล่น hard นะครับ play ไปเลย อย่ารอช้าครับ ผมก็ลง shader เลยครับ เกมที่ได้เล่นมานานก็ต้องเล่นมั่งแหละ อีก4 เดือนก็ถึงวันกาลเกิดครับ Happy Happy Birthday ครับ อย่างแรกมาก็ต้องตัดไม้สิครับ ให้มาทำอะไรครับ เล่นภาคนี้มันแหลกเลยครับ เอามาเพื่อความสวยเลยเนี่ย ได้ยินเสียงเลย โอเคได้ยินแล้ว เจอหมาน้อย ภาษาอังกฤษเรียก dog นะครับ ภาษาจีนเรียกโกนะครับ อย่าเลย นี่ ปวดหัว เสียงดังจะตัวขาดเลย Resource Pack ผมว่า Setting ดีกว่าครับ เอา Resource ออกไปที่ Resource Pack Bravo Pack เอาออกไป ออกไปว่าช่างหัวมัน ช่างไม่มีหัวครับ ช่างให้มีปลายตีนครับ โอ้ โอเคเล่นพลาดนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ แปลกใจมากที่คลิปแจกไลน์ของผม เดี๋ยว แหลกไปปะแหลกไปปะ แปลกใจมาก ที่ ก็คุณแอดไลน์ผมให้ผมมากเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะ ถ้าคุณดูผมแล้วผมไม่ได้แอดคุณนะครับ กรุณา รอสักครู่นะครับ ผมไม่ได้มีเวลาเปิดไลน์ทั้งวันนะครับ ถ้ามีเวลาผมเอาเวลานั้นไปเล่นไลน์เจอ เป็นไลน์มาก เอาไปแอดมาเลยครับ จะไปขุดขี้นะครับ ขุดดินนะครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ สติ๊กขุดดิน ตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า The Survival Craft นะครับ ไม่ใช่ ไปตั้งเลย เดี๋ยวลิขสิทธิ์ สร้าง ladder ครับ เสร็จแล้วนะครับ ขันหน้า ขอบคุณ356คนที่มาดู นะครับ นี่ไม่ใช่ live stream ครับ วิวครับดูผมเนี่ยขอบคุณ1,400วิวที่มาดูนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ description เอาไว้นะครับ อย่าพูดมากสินะครับ พูดมากปากแหกนะครับ โอ้โห มันไม่เห็นว่าทำไมเนี่ย เป้าหมายของผมก็คือ ฆ่าบอสทั้งหมด2ตัวนะครับ บอสตัวที่1ผมจะฆ่าเป็นเอนดี้ดากินนะครับ เฮ้ย เอนเดอร์ดราก้อน บอสตัวที่2ผมจะฆ่าเป็น วิสเตอร์นะครับ วิสเตอร์ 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 ตรงนี้พอ พูดนานยังไม่ได้สร้าง furnace เลย นกหาของซะได้ แต่ผมจะมีคำถามให้ตอบด้วยนะครับ ใครอยากแอดผมในไลน์ก็ไปดูคลิปไลน์เจอร์ ตอนที่3กับแจก ID นะครับ คุณก็สามารถได้ ID ผมแล้ว ตอนนี้ ID ผมรับแค่100คนแล้วครับ ผมรับตอนนี้ผมได้900กับคนแล้วนะครับ ผมรับแค่1,000คนนะครับ ที่เหลือผมไม่รับเลยนะครับ ใครมาช้าหมดสิทธิ์ โอเค เดี๋ยวเผาชาโค ให้เสร็จก่อนนะครับ รู้สึกว่า มืดแล้ว รู้ไหมครับผมเกลียดอะไรมากที่สุด ไข่ขี้มูกแปะ โอเคครับสำหรับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยครับ ตอนนี้ไลน์ผมรับแค่อีก100 คนนะครับ โอเคครับ อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นกันเยอะๆด้วยครับคำถามของผมก็คือ ถ้าผมมีคนเต็ม ผมจะยกเลิกหรือว่า ปลดสิทธิ์นี้ อย่าลืมตอบคำถามด้วยนะคะ